สวัสดีครับผม วันนี้ก็มาเข้าพุ่ม เป็นพุ่มกอไผ่นะครับ มา มาอ่อยปลาแรดครับผม ดูจะมีตัวไหม โอเคนี่ ผมก็ได้ ผูกเปแล้วนะครับ ปืนยาวมา ผูกเปนั่งข้างหลังนะครับ เนี่ยผูกเปนั่งข้างหลัง เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเจอตัวหรือเปล่า จริงๆอ่ะมันเจอแล้วครับเมื่อ สามสี่วันก่อน ผมยิงไม่โดนตรงนี้แหละ ยิงไปโดนไม้ก่อนนู้นยิงช่องนู้น ยิงไปโดนไม้ก่อน ขึ้นมาหัวเบ้อเร่อเลย ยิงไปโดนไม้ วันนี้ก็เลยมาใหม่ มา ซ้ำใหม่ครับเดี๋ยวมาดูว่าจะ เจอตัวหรือเปล่า ไป เดี๋ยวตามดูกันครับผม ยางเหลืองสิบสี่มิล สิบสี่รูหกครับ ตัดสิบห้า มาดูว่าจะได้ทำงานหรือเปล่า ดูกันครับผม รอเข้าไป เรียบร้อยไหม เต็มเบ้าเลย เรียบร้อยเลย ไม่ต้องถามคืน ผ่ากลางเลยเล็งยังไงวะ กูเวรกรรม กลางลำเลย โอ้ย เต็มลำเลยครับ โอ้ยกลางไม้ไผ่ เต็มเหนียวไปเลยครับ ไม่ได้แม่นธรรมดานะไม่เห็นแม่น โอ้ ยกได้ซัดเลย ซัดเลยรอเข้าไปเต็มที่เลยเหมือนกัน มา เป่าต่อ สาเจอตัว นั้นเป็นชะโดชะโดแถมยิงไม่โดนเข้าไปอีก อืมยิงเลย อย่างว่านะครับยกได้ก็ยิงเลย เฮ้ยไม่โดน อะไรวะ โอ้ย หัวขาวเลย เฮ้ย โอ้ยตัวเบลอเลย ยังไงไม่โดนอีกวะ โอ้ โอ้ยมันน่าโดนเฮ้ย อย่าบอกว่าเตะโดนไม้ก่อนอีก ตัวเบลอเลยเฮ้ย เป็นอะไรวะ อย่าบอกว่าไปโดนไม้ก่อนอีกเนี่ย ฉลับไม้อีกแล้วมั้ง โอ้ยอะไรกันนักหนาเว้ย โอ้ยมันน่าโดนแล้วนะ มันติดอะไร โดนอะไรวะ มันโดนอะไรก่อนวะ โอ้ เอ้าโดนนี่หว่าเอาโดนปลานี่หว่า ดิ้นลุกลุกลุกเอ้าโดนนี่หว่า เอ้า นึกว่าไม่โดน หรือน็อกเลย โอ้โหแล้วลงดิ่งเลยอะ ลงดิ่งเลย ไหนวะ ตกลงมันโดนไม่โดนวะ นี่มันดิ้นนี่วะ นี่ไงมันดิ้นอยู่ โดนโดนอืม นี่ไง เออ โอ้โดนเต็มกระบาลเลย โอ้ โห แล้วก็ว่าไม่โดน เอ้ยเงียบนิ่งเชียว เอ้านี่ครับ โอ้โห ว่ายิงมันก็น่าโดดแล้วนะทำไมไม่โดนวะ เต็มกระบาลเลยครับ โอ้โห นี่ฮะ โอ้ ไป สองโลกว่าอยู่ครับ อืม โอเค ผมก็ไม่โดนนิ่งเลยไม่อะไรเลย เอาครับ ได้ละ โอ้โหชะโดยิงไม่โดน อ่ะยังดีมาแล้วยังโดน อืม เอ้าสุกไปนี้ โอ้โหงอเลยมั้ง โดน จุดน็อก เลยนิ่งไปเลย นึกว่ายิงทำไมมันก็น่าโดน นึกว่าโดนฟาดไม้อีกแล้ว ตรงนี้สองโลกว่าอยู่ครับ ไม่ถึงสามโลครับ แต่อ้วนดี มามันเห็นเหมือนมันจะเห็นผมอะ แล้วมันทำท่าจะขึ้นแล้วมันไม่ขึ้นแล้วมันเริ่มถอยแล้ว ถอยแล้วเราก็ซัดเลย เล็งรอแล้วนึกว่ามันจะขึ้นมันไม่ขึ้น มันท่าหนีแล้วอะ ยางสิบสี่ครับสีเหลืองเปลือกบางครับผมแรงเอาเรื่อง พลาดปลาชะโดไปครับได้ปลาแรด เอาไงดีว่า ไปดีกว่ามั้ง ไปครับ ผมว่า เอาตัวเดียวเนี่ยก่อน เดี๋ยวจะลองไปท่าลาดดูครับ เมื่อกี้น้าเมธโทรมาบอกว่า ปลาท่าลาดไปขวาง น็อกทั้งคลองเลย ปลาเขายิงกันได้เต็มลำเรือ ลองไปดูเขามั่ง น็อกตั้งแต่เช้าแล้วครับเพิ่งจะโทรบอกเมื่อกี้เนี่ย โทรมาบอกก็เลย อืมสองจิตสองใจครับ ไป เราจะไปลองไปดูดีกว่าครับผม ไป เดี๋ยวไปดู ปลาเขาที่ทาราดกัน เอาตัวเดียวเนี่ยครับก่อน มาครับโอ้ ต้องกลับไปครับได้ตัวเดียวนี่แหละ นี่เขาโทรมาเราหรืออีกแยะ แรกว่ายักท่าว่าจะทำท่าว่าจะไม่ไปไง เขาโทรมาเราหรืออีกแยะ <laughs> ไป ไปก็ได้กันหลายคนเลย ก็ผมก็ได้ตัวเดียวเนี่ยครับนะไป สองโลกว่าเนี่ยน่าจะสักสองโลครึ่งได้เดี๋ยว แกะมัดก่อน โอ้โห คนเลย อ่ะ เนี่ยครับได้แล้ว สักสองโลครึ่งได้ครับ นี่ อ้วนปักเลย เนี่ย สองโลครึ่งสองโอ้โหน่าจะสองโลครึ่งกว่า สบายสบายครับไม่ถึงสามโลอ่ะ แต่ตัวอ้วน อ้วนเลย ตัวเดียวกันครับผมเดี๋ยววันหลังค่อยมาใหม่ วันนี้เดี๋ยวแอบไปดูปลานอกกับเขาก่อน ไปครับผม ไงก็ลาก่อนครับปลาตัวเดียวนะครับปลาโดยิงไม่โดน ไป นี่ นี่หมาย ใครสนใจแว่นยางก็สั่งได้เลยนะครับ ยางเนี่ย ยางสิบสี่เอามาเทสแล้ว สบายมากครับสิบสี่ ตัดสิบห้าครับ สี่รูหกนะ สี่รูหกตัดสิบห้าสบายเลยครับ ยิงทะลุเลย โอเคไปกลับก่อนครับผม สวัสดีครับเดี๋ยวไปป่านกก่อน